เวลาดันเข้าหนึ่งขา ขาเรียบร้อยกระโดดดีใจไง
อ๋อเอาจะ
ลงมาเปาะเรียบร้อย
เอาโง่
ขับขับขับปุยก็ท่าเดียวกันเลย
นบ นบว่างพี่ว่างเลย
ครับกลับมาชมเกมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังแม่จังหวะนี้หลุดขึ้นมา เปิดไม่ดีครับบอลปิ้นหลังเท้าออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะของหน้าสองแปดห้า
คนไหว
ดีครับดักไว้ได้นะทางด้านภูเอกได้ทุ่มครับทุ่มเร็วขึ้นมา ขวางอยู่ครับแล้วโดนบีบเข้ามาแล้ว ไม่ดีครับบอลออกข้างไปเองนะ เอ๋ครับพลิกมาสวยจังหวะนี้
นบหลุดแล้วพี่
กลับเข้ากลางมาแปะคืนกลับมาคืนหลังต้องชิปขึ้นมาครับแล้วดักไว้ได้ฮะสองแปดห้า ชิปเข้าไปแม่บอลล้นออกข้างครับ ตามไปเก็บไม่ได้ครับไม่ให้ออกครับสองนารีลำพึง
ว่าถ่ายคนเดียวเลย
ไม้ปืนโดนจิ้มมาจากด้านหลังครับเป็นลูกเปล่าครับ
ก็เนี่ยสนามไม่มีใครเอาด้วยนะ
ตำแหน่งอยู่ไหนพี่นพ
มาปืน แล้วยิงลูกนี้ครับ บอลออกหลังไปฮะ
สนามมีแต่ไอ
ช่างกล้องช่างกล้อง
กลางมาครับ ยิงมาสวยครับทำชิ่งเข้ามาในเขตโทษแล้วจิ้มสวนแหมติดผู้สาประตูครับจังหวะสุดท้ายฮะ ลูกเตะมุมของทางด้านสองแปดห้า
มี skill แล้วอ่ะ ส่งก็ส่งส่งได้ส่ง
ใช้ควงไง ต้องบอกมัน
พลิกเข้ามาแหม
พวกเราทำได้อยู่แล้ว
เสริมโมงเข้ามายังโดนสกัดไว้ได้ฮะ
ใช่ โค้ชคนเข้าใจหมด
เจ็ดเปิดเข้ามาโมงตั้งแม่ ลอยโด่งครับเข้ามือผู้สาประตูไหลเร็วมาเลยฮะ กลับเข้ากลางมาปืน
ตัวเบิร์ดโยกเล่นด้วยปะล่ะ
หลังมาครับชิปขึ้นหน้ามาบอลแรงออกหลังไปฮะ
เรียกกูไม่ได้หรอกกูโตอังกฤษมันโตสเปนบอลคนละสไตล์
โตโตติกไม่เหรอ
ใคร
โตโจ้อะ
โตติกเวบอล
โรนัลโดมันโตที่สเปนเนี่ยไอ้โตที่โปรตุเกสเนี่ย
ยาวครับ รับไว้ได้สบายครับแล้วไหลมาดูเอกคืนกลับหลังมาครับ
เมื่อไหร่มันจะกลับมาร่างเดิมมาแบบ
แกนมาทางด้านขวาโล่งทีเดียว จ่ายข้ามฝั่งไปใหม่ครับ
ถ้าแบกกลับมาร่างเดิมโหดเลย
จ่ายลูกนี้ติดแล้วมาเข้าทาง เสียงลุยขึ้นมาจังหวะนี้จ่ายออกด้านข้างมาครับเปิดเข้ามาในเขตโทษแปะเข้าไปเลยครับแม่ ตูโล่งๆเลยครับ ไหลขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ กลับหลังมาตั้งกันใหม่ฮะ พี่โอ ขวามาครับ
เออถ้าเล่นซ้อมแม่งหมดทุกอย่างเลยสัตว์ กูจะติดเหี้ยนะ
จ่ายยัดเข้ามาในเขตโทษโดนขวางอยู่แล้วทิ่มออกข้างเลยครับ กลายเป็นลูกทุ่มมาทางด้านนารีลำพึง
อะไรนะ
เวลาเล่นซ้อมมันแม่งติดแล้วแต่แม่งเล่นแข่งก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ใช่ป่ะ มีโอกาสได้เล่นเนี่ย
เข้ามาแล้วลองซัดด้วยขวาแม่ปัดออกหลังไปฮะ เสียบเสาครับ
คือคนบางคนมันโตมาเหมือนโตมาคนละสังคมอ่ะเหมือนคนก็เตะบอลแบบมันมา
เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านนารีลำพึง เป็นสั้นๆครับทางบอลผ่านมาแล้วซัดด้วยซ้ายแม่บอล
โตมาไม่
อย่าเมอดิอย่าเมอดิปล่อยยิงได้
ไป
โตมาบอลโรงเรียนอ่ะกูอ่ะกูเลยรู้ไงว่าบอลอ่อนๆอย่างเงี้ย
ไง อ้นอ้นสายมาดิ
เป็นยังไง
ไอ้กูเคยติดมาโรงเรียนอ่ะ
จ่ายตัดเข้ามาลูกนี้แย่งไม่ได้ครับแม่เกือบว่า แล้วชิงยาวขึ้นมา ไม่ได้
พี่นพพี่นพพี่นพสายไป
ขึ้นมาจังหวะนี้
สายไปพี่
จ่ายลูกนี้ยังติดครับ
เป็กเป็กหลังไง
ด้านนารีลำพึงครับยัดเข้ามาเกียร์โทษแตะขึ้นมายิงลูกนี้โอ้โห
ดันดันดัน
แม่ถูกถูกเพื่อนก่อนนิดนึงครับ อะไรครับ
นะ
แย่งมาแล้วจิ้มเข้ากลางมา
พี่พี่ดักสายมาสายมาสุดสุดสุด
ยิงเลยครับแม่ บอลไม่ตรงกรอบครับ
จะมีแบ็คยืนหน้าก็จะ
เออใช่ เหมือนกูยิงไงบอกกูยิงอ่ะแม่งบูประจำอ่ะ
ไหลออกด้านขวามาครับเข้ามาตรงกลางทำจิ้มสวยครับคู่เอกถึงบอลไว้
พอกูยิงเข้าปุ๊บแม่งบอกเอ้ยโคตรสวยสวยสวย พอมีสเปซสปาแม่ คนตอนไม่ยิงคมที่ยิงบอล
จ่ายมาที่คู่เอกทีนึงครับ
เย็ดแม่ถูกป่ะ
เปิดกลับเข้ากลางมาแล้วไหลออกด้านข้างครับซ้ายปืน
อย่าเทหมดดิเทหมดเลยอะ
แน่นไปหมดครับยัดเข้ามาตรงกลางครับแหมชักบอลจังหวะนี้
อย่าว่างั้นอย่างนี้นะ
บอลปิ้นออกหลังไปนะ
เยโดมันมีวันที่มันยิงไม่คมเลย
อ้นอ้น
แต่ไม่ใช่กู
มึงก็เหมือนกันไหนสัส
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ ไปเองไปเยี่ยมเยี่ยมดัน คนช้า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 เพื่อน
แต่หน้าแม่งพลาดเยอะได้เว้ย
เป็นลูกทุ่มครับสองแปดห้า
หลังแม่งพลาดเยอะไม่ได้เลย ก็เออเรียบร้อยเสียประตูไง
ของกลางมา
สายมาสายมา
ยิงแล้วก็โดก
หาย
แหม่ยิงเข้าไปเลยครับ ดีครับตรงตัวผู้สามประตูครับขวาแล้ววางบอลออกมา
ได้จังหวะวอลเล่จังหวะแรกเลย
จับบอลไม่ดีครับต้องผิดคืนหลังกลับไป
แต่ชอบกิติคมวอลเล่มากเลย
โอ้ ข้างมาไหลเข้ากลางไว้ครับ
ว้าว ตั้งใจทุ่มเลยเว้ยมันวิ่งมาแล้ว
สายโลง
เหี้ยตั้งใจมาก เอาในเกมแน่
อยากขึ้นมาตรงกลางติดครับ ดักไม่ได้แล้ว สวนขึ้นมาทางด้านสองแปดห้าแล้วลองยิงเลยครับเข้าตองนะ
มันไปปุ๊บแล้วล็อกเลย
เล่นเกมเร็วเลยครับ
เล่นบอลไม่เป็น
หาบอลเลี้ยงลุยขึ้นมาจ่ายลูกนี้ติดนะ
เมื่อก่อนมันมาเล่นเพราะใครวะ มันมาเล่นบอลเพราะใครวะ
พวกเรามาเตะเยอะ แล้วมาเข้ามันก็เข้ามามันก็เลยมาเล่นด้วย
มันซ้อมมันอยู่กับใครวะไม่ได้อยู่กูกูอ่ะกูคนเดียว
ยังดักไว้ได้ครับแต่เป็นลูกทุ่มอีกครับ
คืนมาเว้ยเขาเขาตอนสองทำแล้ว
ดูเอกคืนกลับมาลูกนี้โซนออกข้างไปแล้ว
มึงดูไอ้เหี้ยเป็ดโตมากูแต่นี้แม่งโคตรกากเลยสัตว์
ดูชวานเดวิดนี่นี่
ดูปัจจุบันนี่ ดูปัจจุบันเป็นไงเล่นไม่ได้ทั้งคู่เลยเหี้ยแม่
ยิงยาวขึ้นมาจังหวะนี้ ดักไว้ได้แล้วอ่อนบอลออกหลังไปครับ
แต่กูพูดไงกูปั้นคนไม่เป็น
เอาเป็นลูกตั้งเตะ
ไอ้เหี้ยแจ็คมึงถามไอ้เหี้ยแจ็คชอบถามว่าอีโคยิงไงวะยิงไงยิงไงวะกูสอนมึงจะสอนไงนะเหี้ยแม่พอแล้วไอ้สัส ถามว่าชอบยิงเยอะเหลือเกินนะ
เล่นขึ้นมา แม่ลงไปหนึ่งจังหวะติดคืนหลังเข้ามาครับผ่านมาจังหวะนี้ครูเอกยังประกบบอลไม่ได้แล้วแม่คืนบอลออกหลังไปก่อนนะ
จานไม่ช้าเดี๋ยวจาน
มึงสอนไอ้แบ็คยิงสอนที่นี่ยิง <laughs> ยังพอมี potential ยังพอมีโอกาสที่จะ
สอนน้องเขายิงเหรอ น้องเขายิงได้
ครูเอกคืนขึ้นมา แล้วจับตัวก่อนครับ แต่งตัวก่อนแล้วมองใน ด้านในครับขวางสนามออกไปด้านซ้าย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กลับเข้ากลางมาแล้วซัดด้วยขวาแม่
ไม่ใช่บอลลูกเรียงบอลขาวอ่ะ
ไม่มีทิศทางครับออกหลังไป
มึงรู้ว่ามันยิงไม่บ่อยเวลาได้โอกาสมันไม่ยิง มันเลือกส่งเลือกเลี้ยง
ว่ามันมันมันตัวไม่ค่อยกดต่อก่อนใช่ป่ะใช่เมื่อก่อนไม่กดซ้ายขวาหน้าเนี่ย
ชิปขึ้นไปครับนบ ดักไว้ได้
กลาง
คืนหลังเข้ามาครับ
แต่อย่าไปใส่แบ็คพอนี่เลี้ยงผ่าน
แบบตามนี่แบบตามเลย
ทางด้านขวา
ตามเลย
หลอกจังหวะนี้แตะหลบเข้ามาตรงกลางครับในเขตโทษผู้เอกแม่
จานเป็นตัวจานเป็นตัว
ออกมาตัดเกมไม่ได้ฮะ
พี่แม็กพี่แม็ก
เปลี่ยนตัวครับทางด้านสองแปดห้า
มึงต้องมีจุดที่มึงต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์บ้างเว้ย มึงดูอิเนียต้าที่ว่าเป็นทองทองสมัยว่าบอลมันก็ยิงเอง
เปลี่ยนตัวครับ
เรียนเขาว่าทำ
ไม่ใช่แต่มึงก็ทำแบบมันได้
ไม่เหี้ย
มันก็ไม่ต้องเนียนแบบมันแต่ทำแบบสิ่งที่มันทำ
ขึ้นหน้ากว่า
หยิบเข้ามาในเขตโทษโมงลูกนี้แม่
โอเค
ยังเตะสกัดไปได้ครับสอง
จาน
มึงเคยบอกแล้วว่ามึงจะทำแล้วมึงก็ไม่ทำเลยไงมันไม่ใช่จริต
แปดห้า กลายเป็นลูกทุ่มครับนารีลำพึง
ล่วงเดี๋ยวล่วง
ไม่ได้แต่แม็กขึ้นทันหรอก
คู่ครับเปลี่ยนตัว
มันมันไม่เอาเหี้ยเลยแม่งอยู่กลางจ่ายบอลซ้ายขวาอยู่กลางจ่ายบอลซ้ายขวา เหี้ยมันก็เปิดบอลแม่นด้วย เออ
หลบเข้ามาครับตรงกลาง
แต่แม่งมันเนี่ยดูก็ไม่
ทำลายไว้เยี่ยมเยี่ยมทำลายไว้ทำลายไว้เยี่ยม
จิ้มไม่ได้ครับครูเอก ไม่ผ่านครับคืนกลับหลังมา
ถ้าทีมมึงไม่มีตัวสำรองหรอ
คนไม่หุบไปไม่เทไม่เทเยี่ยมเยี่ยม
เออตัวเดียว
ปล่อยเป๊ปเยี่ยม
เปิดเข้ามาครับแหมคืนกลับหลังมาปื้ม
ไม่มีตัวเดียว
อนอน
ครูเอกก็เปลี่ยนแกนท่ามาทางด้านขวา ไหลสุดเส้นครับจะทำจิ้มคืนกลับมาดักไปได้แล้วกลับมาทางด้านนารีลำพึงครับไหลคลองบอลอีกครั้งจ่ายตัดเข้ามาตรงกลางครับปืม
เนี่ยกูเป็นตัวแบกก็ได้อย่างเงี้ยแหละ รู้ป่ะ ได้แบก แต่นี้ลูกนั้นมึงไม่วิ่งมาไอ้สัตว์กูต้องส่งให้แม่งไอ้เหี้ย
ครูเอกออกด้านข้างมา
เหี้ย
หลบลูกนี้ได้ก่อนครับ คืนกลับเข้ามาครับนารีลำพึง มองตรงกลางครูเอกจ่ายยัดเข้ามาติดลูกนี้ กระดกบอลยังได้อยู่ครับแม่สวยครับลูกนี้แก้สถานการณ์ได้ดีคืนหลังกลับมาใหม่ครับครูเอก เลี้ยงลุยมาออกด้านข้างแล้วฝากบอลไปริมเส้นกระชากมาจังหวะนี้ชิปเข้ามาหน้าเขตโทษแล้วโหม่งเข้าไปเลยครับโอ้โห
จานเป็นตัวจาน
แม่คนเดียวเลยครับสามประตูครับ
นบนบนบ
ไม่ไม่ไม่อยู่โฟมทูวิชั่น
เดียวเลยนี่
เปลี่ยนตัวครับทางด้านสองแปดห้า
ไม่อยู่ทูสปอร์ตเลย
นี่นี่ไม่รู้ว่าซูมถูกคนมาไม่รู้คนนี้อ่ะ
ไล่สุดแล้ว
เลยหมายเลขสิบสอง
ถูกด้วย
ยิงลูกนี้แหมน้ำหนักไม่ดีครับ
แบร์ทูสปอร์ต
ติดพื้นด้วยฮะ
เย้
ทูสปอร์ตที่อะไร เรอัลมาดริด
เอาไม่ได้แมนยูเหรอ
แล้วเล่นเร็วเลยครับจ่ายเข้ามาโอ้โห
ชอบ
ผมคิดว่าบอลจะมาถึงครับ
เตะแข่งไม่กลัว
เกมขึ้นมาแล้ว ดึงขึ้นมาครับจ่ายเข้ากลางมาดักไว้ได้
ถ้าตกค้างชนะหมดนี่ขึ้นที่สี่
แต่เอาข้างมาสองแปดห้าตัดเกมกลับมาได้ครับขึ้นมาทางด้านริมเส้นตบเข้ามาติดบล็อกออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านสองแปดห้า
เราตกค้างสองนัดใช่ไหม ขึ้นที่สี่อะมึง
มึงดูคิดว่าทีมไหนเตะครบลิเวอร์พูล
เออ
มีเก้านัดเตะเชลซียังไม่ครบเลยมึงดู
เออ
เชลซียังมีตกค้างเลย
กูจะดีใจ เดี๋ยวซีไม่ตกค้างไหมเหรอ
ลิเวอร์พูลไม่ตก
เออลิเวอร์พูลเตะเยอะสุดแล้วนี่เออ แมนซีก็ตก กับแมนยู กับเอฟเอ
หยิบเข้ามาจังหวะนี้หม่งตั้งกลับเข้าไปแหมไม่ตรงนะ แล้วตัดเกมกลับมาจะสวนกลับครับยังชะลอเกมไม่ได้จังหวะนี้ครับแต่แย่งบอลกลับมาแล้วนารีลำพึงเลี้ยงจี้เข้าไปในเขตโทษแต่เข้ามาตรงกลางเรียบร้อยเลยครับ ยิงคนเดียวเลยนะสี่ลูก
คือแม่งกระแทกตะข่ายจนแบบเดี๋ยวกล้องมัน
เริ่มเกมใหม่ครับยังมีเวลาอีกหกนาทีเนี่ยจะไล่ขึ้นมาได้เปล่าครับสองแปดห้า ด้านข้างมากระดกเข้ากลางมาครับแปะคืนออกมาด้านข้างไปอ้าวแม่ ทีบอลสั้นๆครับ ไหลมาตรงกลางแล้วลองซัดด้วยซ้ายครับดักไว้ได้ บอลออกหลังครับ เป็นลูกเตะมุมครับ
นี่ถ้าตั้งกล้อง ตะข่ายแม่งแบบ
มองเรียบร้อยครับแหม่ไล่ขึ้นมาแล้วครับ สู้ได้ครับ เวลายังพอมีฮะห้านาทีกว่า เดี๋ยวเริ่มเกมใหม่ครับนารีลำพึง เปิดเข้ามา บอลได้สวยครับจังหวะนี้จะแตะหลบเข้ามาในเขตโทษสกิดบอลต่อแหม่ผู้สาประตูดักไว้ได้ครับ โอ้เป๊ก โดนแยกไปแล้วจังหวะนี้เข้ามาตรงกลางแตะหลบโดนดักไว้ได้ครับสองแปดห้า พี่เป๊กยกขึ้นมา แหมโดนดักไว้ครับแต่ไปเก็บบอลไม่ได้ครับจ่ายตัดเข้ามาตรงกลางครับ พลิกแล้วออกข้างมา กระดกมาแหมเข้ามือผู้รักษาประตูเลย เปลี่ยนแกนไป มาคืนกลับมาครับเปลี่ยนเส้นเคาะสั้นๆสวยครับหลุดมาครับปืน ชากมาแล้วโอ้โหแย่เท้าไม่ถึงครับ
แต่เหี้ยเก่าไอ้สัส ไอ้เก่าแม่งยัดลูกแล้วไอ้ยอกอ่ะโคตรยัดเลยสัส
ตัว
สงสารเลย
การเหล็กตัวเหล็กตัวแล้ว
ตาที่มันเป็นโกเราเล่นโคตรมัน
เออ
ตาสุดท้าย แล้วมันเห็นลูกมันมันมันจะออกมามั่ง
แล้วเป็นไง
ยิงเลยพวกกูพวกกูหนีมึง
อยู่ข้างหลังไงแม่บอลอยู่หลังเออแล้วก็อยู่แรก
พลิกขึ้นมาจังหวะที่จะลุยขึ้นมาครับติดไว้ได้นะนารีลำพึงสวนกลับมาแล้ว แต่เข้ากลางมาหลอกข้ามมัดแล้วยิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับแม่
เนี่ยไอ้นี่
รองเท้าสกัดออกหลังไปก่อนครับ
ออฟเลย แปลออก
เดี๋ยวเล่นเร็วเลยครับกูเอกกลับมาที่ปืน กูเอกครับจ่ายยัดเข้ามาตรงกลางคือแม่
อีกอะ
แล้วลองซัดไกลเลยครับแม่ชนเสาโอ้โหลูกนี้กลับมาทางด้านกูเอกครับเก็บบอลไม่ได้ ยิงออกข้างไปก่อนครับสองแปดห้า
วันนี้กูอยากเปิดไปหน้าเว้ยวันเนี้ย เปิดไปเห็นเฮียแบ็กอยู่เฮียส่งไปออฟดีกว่า โอ้ออฟเจ็ดแม่หนักเลยสัตว์
ยังไม่ออกครับ แต่หลบลูกนี้ดักไว้ได้โหม่งตั้งกลับมาใหม่ครับบอลลอยโด่งๆ โอ้โหลูกนี้แม่กระโดดบอลเข้ามาปัดไม่ได้ครับกูเอกจ่ายตัดเข้ามา โดนฉกบอลไปแล้ว
ออกเลยพี่ออกเลย
เปิดไปทางด้านกว้างครับขวาต่อเพื่อนขึ้นมาเติมไม่มีครับคืนกลับหลังมา เลี้ยงลุยขึ้นมาด้านริมเส้น ยังโดนดักไว้ได้ครับ จะเปิดมาก็ไม่ดีครับสองแปดห้าตัดเกมกลับมาได้อีกแล้วคืนกลับเข้ากลางมา เลี้ยงลุยขึ้นมาแล้วผ่านไปหนึ่งยิงแล้วปัดข้ามคานออกไปครับโอ้โห ลูกเตะมุมครับสองแปดห้า
โอ้ยเหี้ยมันจะดึงเหี้ยตะข่ายนักหนา
สองนาทีเศษๆครับ
เฮ้ยมันเสียงเข้าไหม
โหดักไม่ได้บอลไปไม่ถึงไหนครับอยู่หน้ากรอบเขตโทษแล้วดักไม่ได้ครับนารีลำพึง กูเอกครับโหบอลไว้ก่อนแล้วคืนกลับหลังมา ชิปเปลี่ยนแกนมาโหม่งดักไม่ได้ครับสองแปดห้า ปืนครับแย่งกลับไป คืนหลังกลับมาเปิดหมุนขึ้นมาครับกูเอกด้านขวา จ่ายกลับเข้ากลางมาครับทับชิ่งกลับมากูเอกแปะคืนกลับไปแล้วยิงเลยครับบอลไม่ตรงกรอบออกหลังเลยครับ
เหมือนหมูกูเลย
เออ
แต่มึงยิงเหลือ
เหมือนแบโคเลยอะไม่เหมือนจะบอลลูกยิงไงครับ
หลอกได้สวยครับเลี้ยงลุยขึ้นมาจ่ายติดแล้ว
ป่วยเสาร์นั้นทีมเราที่
ลูกนี้กลับมายังได้คลองบอลอยู่ครับ
ที่นิวอ่ะ ไม่อยู่ วิ่งอ่ะ เดี๋ยวแม่งนิวยอร์กโผล่ด่านัดแรกเลยไม่อยู่นะ
ดึงหลังเข้าไปเลยนะโดนบีบมาอย่างนี้
ที่เด่นบอก
สาดยาวขึ้นมาหมก
กูหนีกูหนีไอ้แบ็กอ่ะ
บอลข้ามหลอกครับ
บอกบอกแบ๊กเดี๋ยวกูเข้าห้องน้ำก่อนกูอยู่ทีมมึง ไอ้กูไม่ได้เข้าหรอกไอ้เหี้ยกูยืนนอก
ส่งบอลขึ้นมาคูเอก
โอ้ยไม่กูต้องรู้ตัวแล้ว
แม่ลุยขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้เปิดเข้าไปตรงกลางไม่มีเพื่อนเติมขึ้นมาบอลออกข้างนะเป็นลูกทุ่มของทาง
ได้เล่น
ที่นิวทีมเซเลเนียมอ่ะ
สองแปดห้าครับ
นี่แบ็คอยู่ทีมไอออฟอ่ะจำได้
ไม่ถึงนาทีแล้ว ยังไม่รวมทดทดบาดเจ็บครับ แปะเข้ากลางมา เป๊กยังไงแทงลูกนี้โดนดักไว้แล้วของนารีลำพึงสวนกลับ เปิดไม่ดีครับลูกนี้
สองที่อะไร
ไหลเข้ากลางไปสวยครับขวาโล่งออกมาแปะเข้ากลางมาโป่งลูกนี้โอ้โหผ่านเสาไปนิดเดียวครับ
ลั่นเหมือนเมื่อกี้ใครๆก็เคยทำ วันนี้มึงยังทำเลย
ตัดเตะขึ้นมานารีลำพึง
เออ ไอออฟเนี่ยร้านลั่นเลยวันนี้
ชิปขึ้นมาถึงครับ
อยากลั่นกระบาลแม่งมากเลยเนี่ยไอออฟ
ดักไว้ได้สองแปดห้าเลี้ยงลุยขึ้นมาในแดนของนารีลำพึงแล้วยิงเลยนะแหมน้ำหนักไม่ดี
แต่เราเล่นครบหมดเลยด้วยสองแชมป์สองแชมป์ตลอดเลย
ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ เล่นเร็วครับนารีลำพึง เอกเข้ากลางไป ชิปสวยครับเติมขึ้นมาด้านขวาจ่ายติดนะลูกนี้พิจิตออกหลังครับ
ไม่เอาเนี่ยครับวันพุธอะ
ตัวนารีลำพึง
ทองแชมป์มวยงานเยอะ
ปวดขาไปสองวัน มึงเล่นหน้ามึงกูเห็นมึงวิ่งน้อยกว่าปกติมึงเหนื่อยสัตว์เลยเหรอ หรอ
แล้วเวลาในสนามหมดลงแล้วครับ
คือกูเห็นมึงวิ่งน้อยกว่าปกติปกติจะวิ่งเยอะกว่านั้นนะวันนั้น
คู่ฮะ ถูกทุ่มครับออกข้างครับ
ปกติเตะบอลอ่ะ วันนั้นดูเหมือนมึงวิ่ง คือมึงจะใช้ speed
เออกูใช้ speed
เวลาในสนามหมดลงแล้วครับ
แต่มันปกติมึงวิ่งแบบเบาๆ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับทุ่มผิดนะครับ
โก้เหรอ เหี้ยเปิดแต่ละลูก
พระพระ
โอกาสของทางสองแปดห้าครับ
จังหวะไล่กูไม่อยู่กูก็ไปกวนหน้า เล่นใส่คนเยอะไว้
ทุ่มขึ้นมาแม่
เตะคอสนุกอะ
ไปครับ
เรามี
ได้ทุ่มแดงขึ้นมาแล้วทุ่มกลับเข้ามาตรงกลางใหม่ครับโดนสกัดไว้ได้
คอสสบาย
ออกข้างมาครับโล่งทีเดียวด้านซ้ายเติมขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้ไก่แม่งยาว
ล็อกหลบจังหวะนี้โดนจิ้มไว้ก่อนครับหมาคอยผ่าน ขึ้นมาเลยครับนารีลำพึง พลิกมาสวยครับจังหวะนี้ แหม่หลอกมาสามคนแล้วโล่งๆเลยครับ เรียบร้อยครับ
แต่รู้จักไอ้เอกปะวะ
จบเกมไปฮะ
ก็นอนตรงตรง
ทางด้านนารีลำพึงครับเอาชนะทางด้านสองแปดห้าไปได้ห้าประตูต่อสองครับ
อะไรครับพี่ กดกดพี่ครับกดดิ เตรียมกดเขียวเตรียมอยู่ นี่โมปิดเลยปะ
ยี่สิบ